สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดข้อ 55 หน้า 58 จาก 160 ข้อนะคะ เอาละค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราดูโจทย์นะคะ จากรูปด้านใดยาว square root 6หน่วย นะคะ ด้านใดยาว square root 6หน่วย เวลารูปนี้นะคะมันจะเหมือนกับหอยโข่งนะคะ หอยทากอะนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าความจริงแล้วเขาเริ่มจากสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นะคะ ซึ่งมีความยาวด้านละ 1 หน่วย เห็นปะ จะมีความยาวด้านละ 1 หน่วย อย่างนี้นะคะ1หน่วย 1 หน่วยตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะยาว 1 หน่วยนะคะ ตรงนี้ก็จะยาว 1 หน่วย แต่ว่าตั้งฉากกัน ตั้งฉากกันนะคะ ตั้งฉากกันไปเรื่อยๆ ถ้าเรียนเป็นคนช่างสังเกตนักเรียนจะเห็นแบบรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นแบบรูป แต่ถ้าไม่เห็นแบบรูปก็ไม่เป็นไรค่ะ เราจะแสดงวิธีคิดกันเลยนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าด้านไหนยาว square root 6หน่วยนะคะ เราเริ่มจากสิ่งที่เรารู้นั่นก็คือสามเหลี่ยมอะไรลูก สามเหลี่ยม ABO นะคะ เราเริ่มจากสามเหลี่ยม ABO รูปนี้ เนาะนักเรียนคะ นักเรียนจะเขียนวิธีคิดแนวคิดส่งคุณครูใช่ไหมคะ นักเรียนก็บอกว่าแนวคิดนะคะ นักเรียนก็เขียนพิจารณา พิจารณาทีละรูปเลยค่ะ พิจารณาสามเหลี่ยม ABO จะได้อะไรก่อนเอ่ย เราก็จะต้องหา BO ถูกไหม เราหา BO ฝั่งนี้นะ เราก็จับ BO ยกกำลังสองก็ต้องเท่ากับ 1กำลังสองบวก1กำลังสองนะคะ1กำลังสองได้อะไรลูก1บวก1ได้เลข2จำได้ไหมคะว่าถ้า BO กำลังสองได้2คือด้านนี้ด้าน BO ยกกำลังสองได้2แล้วอะไรเอ่ยคูณกัน2ตัวแล้วได้2มีไหมคะ พีทาโกรัสเขาให้ใส่ root 2แบบนี้นะคะ ดังนั้น BO ยาว root 2คุณครูก็จะเขียนความยาวตรงนี้ว่า root 2เนาะ เอาล่ะ ต่อไปหนูก็ต้องพิจารณาสามเหลี่ยมนี้ไปเรื่อยๆ เข้าใจไหมคะ เราก็จะพิจารณาสามเหลี่ยม BCO ใหม่ อย่างนี้ค่ะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะได้รู้ว่าอะไรนะยาว square root 6พิจารณาสามเหลี่ยม BCO นะคะ BCO จะได้ว่า อะไรนะ CO กำลังสอง CO คือด้านตรงข้ามนี้นะคะ ก็จะต้องเท่ากับ1กำลังสองบวก square root 2กำลังสอง นะ1กำลังสองก็คือ1 square root 2ยกกำลังสองก็ได้เลข2เนาะ1บวก2ได้3เพราะฉะนั้น CO เดียวก็ตอบ square root 3นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหม1 1 ได้ root 2 1 root 2จะได้ root 3นะคะ เอาละต่อไปเราจะหาตัวนี้กัน นะคะ ต่อไปเราจะหาตัวนี้กัน เอาเป็นว่า เราจะต้องพิจารณาที่สามเหลี่ยมอะไร พิจารณาสามเหลี่ยมตัวต่อไปก็คือ CDO นะคะ พิจารณาสามเหลี่ยม CDO จะได้ว่าด้านตรงข้ามคือตรงนี้ใช่ไหมคะDO กำลังสองก็ต้องเท่ากับ1กำลังสองบวกรูท3กำลังสองใครเป็นคนช่างสังเกตอาจจะเดาตัวเลขออกเนาะว่าจะตอบอะไร ได้1บวก3ได้เลข4เพราะฉะนั้น DO ก็ตอบเลขอะไรคะ square root 4เห็นปะนี่ root 2 root 3อันนี้ root 4แต่ว่า root 4ของเราก็คือเลขอะไรนั่นเองเลข2นะคะข้อนี้จะหา root 6ข้อนี้จะหา root 6หนูจะลองเดาตัวเลขไหมคะว่าอะไรคือ root 6พอเราเห็นแบบรูปแล้วเราลองมาดูซิว่าอะไรจะเป็น root 6ถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรค่ะพิจารณาต่อไปเนาะพิจารณาที่สามเหลี่ยม DEO อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะใครได้ทำข้อนี้ก็จะโชคดีหน่อยได้เขียนเยอะนะ DEO ก็จะได้ว่าอะไรเอ่ย EO ยกกำลังสองก็ต้องเท่ากับ1กำลังสองบวกกับรูท4ยกกำลังสองนะคะคนที่เดาคำตอบไว้เดี๋ยวคอยเช็คนะว่าหนูเดาถูกหรือเปล่าเนาะได้1บวก4 1บวก4ได้5นะคะเพราะฉะนั้น EO เดียวก็ตอบอะไรคะลูก square root 5เส้นนี้คือ square root 5คนช่างสังเกตเห็นอะไรหรือยังเห็นอะไรหรือยังนะคะถ้าตรงนี้เป็น1โอ้ตรงนี้เป็น1นะคะตรงนี้ก็จะเป็น root 5ตรงนี้เป็นอีก1 root 6น่าจะเป็นตัวไหนเนาะเอาละต่อไปเราก็พิจารณาสามเหลี่ยมอะไรต่อคะพิจารณาสามเหลี่ยม EFO ไม่ใช่ UFO นะ EFO พิจารณาสามเหลี่ยม EFO จะได้ว่าอะไรไหนขอไปดูใหม่เนาะ EFO EFO คือสามเหลี่ยมสีชมพูนี้นะคะก็จะได้ FO กำลังสองเท่ากับ1กำลังสองไปบวกกับรูท5ยกกำลังสองนะคะด้านประกอบเนาะด้านประกอบ2ด้านนะคะก็คือเลข1กับตัวรูท5ตัวนี้นะก็จะได้1บวกด้วย5ตอบอะไรคะ6เพราะฉะนั้น FO คือรูทอะไรนั่นเองรูท6นี่เองค่ะเราเจอตัวแล้วนะคะก็คือรูท6นะคะขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ไปวงกลมว่าดังนั้นข้อนี้รูท6ก็คือ FO นั่นเองเอาล่ะก่อนจบนักเรียนลองเดาสิคะว่า OG คืออะไร OG คืออะไรอันนี้เป็นรูท6 OG ก็ควรจะเป็นรูทอะไรคะลูกรูท7นั่นเองนะคะเอาล่ะค่ะคุณครูฝากไว้แค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหากมีข้อสงสัยข้อไหนก็ส่งมานะคะท้ายคลิปเดี๋ยวครูจะไปอธิบายให้นะลูกสู้ๆตั้งใจเรียนนะคะสวัสดีค่ะ